Startup ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น Lily Pharma ผลิตปุ๋ยน้ำนาโน NPK เพื่อลดปัญหา Climate Change มาเลเซียขอร่วมลงทุนตั้งโรงงานทันที เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลา 10:30 น.ที่ห้องประชุมสายสุรีจุติกูล มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีพิธีลงนามสัญญาร่วมทุนผลิตปุ๋ยน้ำนาโน ระหว่างบริษัท Lily Pharma และ Einstein Monoscience Sdn Bhd มีนายสุรพล เพชรวรา อุปนายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมเป็นสักขีพยานในการร่วมลงนามสัญญาร่วมทุนผลิตปุ๋ยน้ำนาโน ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้กล่าวถึงนโยบายการตั้ง Startup แนวใหม่ เพื่อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมว่า เราคัดเลือกบริษัทเอกชนที่มีความสามารถในด้านการจัดการ และเข้าใจในเทคโนโลยี เช่น ไบโอเทค โดยการจัดตั้ง holding company ที่บริษัทมิสลิลลี่จำกัดถือหุ้น 51% มหาวิทยาลัยถือหุ้น 49% โดย holding company นี้จะไปจัดตั้งบริษัท Startup เพื่อดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และจัดตั้งห้องปฏิบัติการในมหาวิทยาลัย โดยมีนักวิจัยที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกเป็นผู้ทำงานวิจัยตั้งแต่ต้นจนออกสู่ผลิตภัณฑ์ ส่วนมหาวิทยาลัยมีบทบาทในการสนับสนุนให้คำปรึกษาพร้อมอำนวยความสะดวกในการใช้เครื่องมือต่างๆ และการทดสอบทางวิชาการ และเมื่อเราจะขยายการผลิตไปสู่อุตสาหกรรม ทางบริษัท Startup จะเป็นผู้วิจัยประดิษฐ์เครื่องจักรในการผลิตพร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับภาคเอกชนที่ต้องการลงทุนในอุตสาหกรรมนั้นๆได้ทันที โดยที่เราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่ทำงานวิจัยสู่อุตสาหกรรมแบบสำเร็จรูป และเข้าร่วมถือหุ้นในโครงการนั้น เพื่อสร้างความมั่นใจในการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องให้กับภาคเอกชน
ก็ คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเราเริ่มต้นเลยก็คือเรา ร่วมลงทุนกับเอกชนนะครับโดยจัดตั้ง Holding Company ซึ่ง Holding Company ก็เหมือนกับเป็นบริษัทกองทุน กองทุนเนี้ยที่มหาลัยถือหุ้น 49% เอกชนถือหุ้น 51% คือบริษัท Lilly Miss Lilly เนี่ย เขาก็ไปลงทุนบริษัทลูกก็คือ Lily Pharma บริษัท Lily Pharma เนี่ยจะเป็นบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์ละเขามีผลิตภัณฑ์ออกมาหลายตัวเช่น เอนโดแคร์นะก็คือสเปรย์นะ พ่นปากนะที่ออกผลิตภัณฑ์มาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เขาก็ทำผลิตภัณฑ์ ทางด้านสมุนไพรอยู่หลายตัวนะ แต่ตัวที่เราแถลงข่าววันนี้ก็คือเราทำปุ๋ยน้ำนาโน ซึ่งปุ๋ยน้ำนาโนเนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ 3 ในโลกที่ทำได้นะรองจากอินเดียกับอเมริกา จากคุณภาพของเราเนี่ยเหนือกว่าที่อินเดียอีก เพราะอินเดียเนี่ยเขาทำความเข้มข้นได้แค่ 4% ของเราเนี่ยเกิน 20% ที่อเมริกาก็ได้ 1-2% แต่ซึ่งของเราเนี่ยปริมาณความเข้มข้นเนี่ย สามารถเป็นไปตาม กฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องปุ๋ยของกรมวิชาการเกษตรซึ่ง ยังไม่มีบริษัทไหนในโลกนี้ทำได้มาก่อน แต่การที่เราร่วมลงทุนกับมาเลเซียเนี่ยเนื่องจากว่ามาเลเซียเนี่ย นักธุรกิจมาเลเซียที่เขาสนใจเนี่ย เดิมเนี่ยเขาทำธุรกิจอื่น แล้วธุรกิจอื่นเนี่ยมันก็แข่งขันกันสูง เขาก็อยากจะเปลี่ยนแนวธุรกิจเขาหันมาทำปุ๋ยเขาสนใจปุ๋ยน้ำเนี่ยเขาก็ติดตามผลงานของเรา ก็เลยเป็นที่มาของการ จัดตั้งบริษัท อีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งมาเลถือหุ้น 60% แล้วเราถือหุ้น 40% นะแล้ว ก็จะทำโรงงานผลิต ถึงวันละ 20,000 ลิตร ก็จะใช้ในมาเล สิงคโปร์แล้วอาจจะไปตลาดได้ทั่วโลกนะรวมทั้งก็สามารถที่จะนำเข้ามาในประเทศไทยด้วย แต่ในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ยังอยากจะมีโรงงานของประเทศในเมืองไทย ก็ สามารถที่จะ หาเอกชนร่วมลงทุนเพื่อที่จะ ทำโรงงานที่จะใช้นะ แต่ว่าที่มาเลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการทำตลาดทั่วโลก เพราะว่าทางมาเลทีมที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะเก่งเรื่องภาษาทั้งภาษามาเลภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็ คิดว่า ปุ๋ยน้ำนาโนตัวนี้ถ้าเราดูศึกษาดูเนี่ยมันจะมีประโยชน์ทั้งในแง่ของการลดจำนวน ปุ๋ยที่ใช้ลงไม่ว่าจะเป็น ยูเรียเนี่ยตัว N นะหรือว่าตัว P คือฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมเนี่ยตัว K เนี่ย ลดลงได้ประมาณ 10-15 เท่านะซึ่งมันจะทำให้ ลดปริมาณแร่ธาตุที่เอามาใช้ แล้วก็จะเป็นทำให้การกระบวนการผลิตก็ลดสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ขึ้นไปบนอากาศนะอันนี้ก็ช่วยเรื่องของโลกร้อนด้วยนะขณะเดียวกันเนี่ย มันก็จะมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากขึ้น เพราะหากเราให้สารเหล่านี้มากเกินไป มันก็จะไปอยู่ ในผัก ในผลไม้ที่เรารับประทานนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปุ๋ยน้ำเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยอนาคตก็คือมันจะมา disrupt ปุ๋ยเม็ดแบบเดิมนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ว่าเป็นงานวิจัยงานผลงานที่มีผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างทั้งในอุตสาหกรรมการเกษตรเรื่องของ พลังงานเรื่องของ net zero นะก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นผลงานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเรามีความ ภาคภูมิใจและก็ดีใจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ได้จริงนะในอนาคตอันใกล้นี้ครับ